กราบสวัสดีนะครับ พบกันอีกครั้งครับผมหลังจากหายไปสักพักหนึ่งครับกับการ ไม่ได้ลงคลิปนะผมก็เนื่องจากปัญหาสุขภาพนั่นแหละครับผม ก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ พบกันในวันนี้ครับผมก็มาพบกับการอัปเดตไทยลีก 3 ครับผมกับสโมสรของแต่ละโซนครับก่อนจะไปดูอัปเดตข้อมูลในตอนนี้ครับก็ตอนนี้ช่องก็ได้เปลี่ยน ชื่อช่องแล้วนะครับผมจาก Likeเหตุ Stadium ครับผมก็เปลี่ยนเป็นไทยลีก Score Table แล้วนะครับ แล้วก็ได้เพิ่มช่องทางการรับชมแล้วก็ติดต่อครับผมกับ Facebook Fanpage ไทยลีก Score Table เช่นกันครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับเพิ่งเริ่มทำแต่ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มนิดนึงครับผมก็ฝาก เดี๋ยวช่องครับผมก็จะมีการแจกรางวัลครับผมก็ของช่องเองครับผมก็มีผู้สนับสนุน แล้วก็สำหรับผู้ที่อยากสนับสนุนเพิ่มเติมครับผมรอสักครู่ครับผมกำลังทำช่องทางการติดต่อสนับสนุนให้นะครับผมสำหรับของรางวัลของช่องเราก็จะเป็นเสื้อสโมสรนะครับผมก็ตอนนี้ก็จะพยายาม ใช้งบตัวเองแล้วก็จากผู้สนับสนุนบางส่วนนะครับ เป้าหมายของรางวัลของทางช่องนะครับผมก็เริ่มต้นด้วยจาก จะให้เป็น ทุกเดือนก่อนนะครับผมแล้วก็เมื่อช่องโตขึ้นโตขึ้นก็จะเป็นทุกสัปดาห์ ตามงบของตัวเองด้วยตามงบผู้สนับสนุนด้วยนะครับก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าครับผมผู้ที่ กดรับชมกดติดตามกดให้กำลังใจด้วยกัน กดไลค์ครับผมแล้วก็ผู้ที่จะตัดสินใจสนับสนุนช่องครับผมก็จะเอาเงินส่วนนี้มา ซื้อเสื้อมาแจกแฟนช่องของเรานั่นเองครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามาดูข้อมูลไทยลีก 3 กันเลย ข้อมูลที่ผมให้ตอนนี้ยังไม่อัปเดตล่าสุดนะครับผมเท่าที่ผม รู้มา ทราบมาครับผมก็แน่นอนครับไทยลีก 3 มีทีมเลื่อนชั้น 3 ทีมแล้วก็ฤดูกาลนี้จะมีเลื่อนชั้น ไม่ใช่จะมีทีมตกชั้น 6 ทีมครับผมตกไปเล่นอเมเจอร์ลีก ทีมไทยลีก 3 ก็จะหายไป 9 ทีมแต่ข้อมูลที่ได้มาครับผมก็จะมีทีมจากอเมเจอร์ลีกเลื่อนขึ้นมาเป็นไทยลีก 3 อีก 8 ทีมเท่านั้นไม่ใช่ 9 ทีมนะครับผมแล้วก็ ไทยลีก 3 ก็จะมีทีมบางส่วนที่ ไม่มี ไม่ใช่ไม่มี club licensing ไม่ผ่านนะครับผมแล้วก็ อาจจะมีบางสโมสรที่ถอนตัวเนื่องจากสภาพการเงินหรืออะไรต่างๆครับผม ต่อไปนี้ก็จะมีการอัปเดตอีกนะครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่ล่าสุด แล้วก็ผมยังหาข้อมูลทีมที่ ไม่ใช่ยังไม่ได้หาสิ ไม่ใช่ยังหาสิยังไม่ได้หาผมเพิ่งหายป่วยมาก็ยังไม่ได้หาก็ขอทำอันนี้ขึ้นมาก่อนแล้วกันครับผมเป็นข้อมูลเก่าที่ผมมีอยู่นะครับ ก็จะมีอีก8ทีมที่จะเลื่อนชั้นขึ้นมาแต่ตอนนี้ก็จะจัดสรรปันส่วนกันยังไงผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมก็เอาข้อมูลตอนนี้ไปก่อนนะครับ เริ่มด้วยครับผม โซนที่ 1 ครับ โซนกรุงเทพ มีทีมร่วมด้วยครับตอนนี้ครับ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ บางกอก FC นนทบุรียูไนเต็ดสบุญมี จามจุรียูไนเต็ด ม.เกษมบัณฑิต FC สยาม FC พรามแบงคอก STK เมืองนนท์ FC ทหารบก FC ทหารอากาศ FC นนทบุรียูไนเต็ด อินเตอร์แบงคอก สมุทรปราการ FC ซึ่งตอนนี้ครับตารางมีทั้งหมด 14 ทีม ทีมที่ร่วงชั้นไปแล้วก็แน่นอนครับก็ต้องหาทีมใหม่ขึ้นมา โซนที่ 2 ครับ โซนภาคตะวันออกประกอบด้วย พัทยาดอลฟินยูไนเต็ด ฉะเชิงเทราทุยฉะเชิงเทราอะไรเรา ฉะเชิงเทราไฮเทค FC ปลวกแดงยูไนเต็ด น่านค่ายยูไนเต็ด โอ้พาสะดุดไปด้วยเลย บ้านค่ายยูไนเต็ด สยามมิตรกบินยูไนเต็ด อัศวินเกาะขวางยูไนเต็ด สอรฟ FC จันทบุรี FC สระแก้ว FC บ้านบึง FC นาวิกโยธินยูเรกา FC และโซน ตะวันออกครับผมมี 12 ทีม โซนต่อไปครับเป็นโซนตะวันตก มีทีมประกอบด้วย สระบุรียูไนเต็ด มหาวิทยาลัยปทุมธานี หัวหินซิตี้ สิงห์ระฆังทองกาญจนบุรี FC อัสสัมชัญยูไนเต็ด อ่างทอง FC ทวีพัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ด กาญจนพัฒน์ FC สมุทรสงคราม FC ชัยนาทยูไนเต็ด และมีทั้งหมด 11 ทีม โซนต่อไปครับ โซนเหนือประกอบด้วยพิษณุโลก FC แม่โจ้ยูไนเต็ด วัดโบสถ์ซิตี้ ซีแควร์ซิตี้ เชียงรายซิตี้ อุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม FC นครแม่สอดยูไนเต็ด กำแพงเพชร FC เชียงรายล้านนา และน่าน FC ก็ทีมทั้งหมดมี 12 ทีมครับ ทีมที่หายไปก็จะเป็นทีมที่เลื่อนชั้นไปเล่นไทยลีก 2 แล้วก็ทีมอันดับสุดท้ายที่หายไปครับ ตามด้วยโซนอีสานครับ ประกอบด้วยเมืองเลยยูไนเต็ด ศรีสะเกษ FC นครราชสีมายูไนเต็ด อุบลควรพัฒน์ FC ศรีสะเกษยูไนเต็ด สุรินทร์ซิตี้ มหาสารคาม 3ใบเถา FC สกลนครทรูวิชั่น FC ยโสธร FC ขอนแก่นมอดินแดงฟุตบอลคลับ อุดรยูไนเต็ด สุรินทร์โขงชีมูล FC และทีมทั้งหมดครับผมก็จะมี 13 ทีม และโซนสุดท้ายครับผมก็จะเป็นโซนใต้ประกอบด้วย สงขลา FC นรายูไนเต็ด MS คอนสุราษฎร์ซิตี้ ตรัง FC ยาลอซิตี้ สตูลยูไนเต็ด ยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ด ปัตตานี FC ป่าตองซิตี้ พัทลุง FC มีทั้งหมดครับผมก็ 13 ทีมก็จะหาเพิ่มอีก 3 ทีมครับ โดย มีทีมเลื่อนชั้นไทยลีก 2 ทีมครับสำหรับโซนใต้ แล้วก็ทีมร่วงชั้น 1 ทีม ก็ทั้งหมดครับผมก็ยังไม่อัปเดตล่าสุดครับผมอย่างที่บอกครับต้องมีทีม ทีมข่าวที่แว่วๆมาก็อะไรนะขับ licensing ไม่ผ่านแล้วก็ทีมที่อาจจะขอถอนตัวจากไทยลีก 3 ครับแต่แน่ๆก็ได้ข่าวว่าขึ้นมาแค่ 8 ทีมเท่านั้นส่วนจะจัดสรรปันส่วนลีกใหม่ลีก 3 ใหม่ยังไงก็ต้องรอดูกันอีกทีครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปหาข้อมูลครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็อย่าลืมครับผมร่วมสนับสนุนช่องง่ายๆครับผมด้วยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปในนัดถัดไปครับผมสำหรับการอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมเข้าไปกดSubscribe Facebook Fanpage ไทยลีก Score Table ไว้รอเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีการแจกของรางวัล อย่างแน่นอนครับผมเริ่มต้นฤดูกาลกันเลยครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ